สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางลูกน้องหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าโดนด่ายับเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ลูกน้องหมอลำสาว คนนี้คือใคร โดนด่ายับ หลังชมบอสใหม่แบบนี้ ลั่น ชายแท้ ปาดพี่น้อง มันมีประเด็นอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือได้มีลูกน้องนะครับ ของทางคุณพอพอนั่นแหละครับพี่น้อง ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อเด้อนะครับผมพี่น้อง แต่ว่า FC หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็สิพอฮู้จักอยู่นะครับ ชื่อเพจเพิ่นก็คือโอ๊ตจุดๆ แฟมิลี่นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อเต็มแล้วกันนะครับ ชื่อเพจเพิ่นนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เป็นการชื่นชมบอสเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง ก็คือชื่นชมพระเอกลิเกนะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า ได้บอสชอบเล่นกีฬานะครับ ลูกน้องก็ยิ่งชอบใจ เพราะปกติก็อดหลับอดนอน ลุกขึ้นมาดูกลางดึกทุกวัน ชายแท้เขาคุยอะไรกันนะ คำนี้แหละครับพี่น้องครับว่าชายแท้เขาคุยอะไรกันนะนะครับ ซึ่ง FC ของทางผู้ใหญ่บ้านเบิ่งแล้วนะครับ มองแล้วจังใดก็ฮู้นะครับว่า คุณโพสต์อย่างนี้ คุณพิมพ์อย่างนี้ ก็เจตนานะครับ สิแซะอยู่แล้วประมาณนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิแซะหรือบ่แซะอันนี้ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง ผมก็อ่านไปตามจริงเนาะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางเพจรับสร้างเครื่องจักรนะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า งานไม่มีสักวัน ปากดีทั้งเจ้านาย ลูกน้อง ถึงว่าอยู่กันได้ ชอบนั่งนั่งนอนนอน กินเหล้าเมาสุรา ขี้เกียจทำงานเหมือนบอสใหม่ รูปร่างอวบอ้วน จะได้สักกี่น้ำ วงหมอลำซิ่งนะ นะครับ แล้วเพิ่นก็เป็นการพิมพ์พร้อมครับว่า ลูกน้องจุดๆนะครับ พอพอนะครับ ปากดีมาก โพสต์แบบนี้ใครก็รู้ว่าแซะใครนะครับ บอสใหม่ชอบเล่นกีฬานะครับ ลูกน้องก็เลยชอบใจนะครับ แต่คำลงท้ายบัดบอกว่า ชายแท้เขาคุยอะไรกันนะ นะครับ คำนี้แหละครับ หลายๆ คนก็มองว่าแซะผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ บอกว่าชายแท้นะครับ หลังจากนั้นก็มี FC นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับในเพจนะครับ FC ท่านนี้บอกว่า คนนิสัยเหมือนกันก็จะคบกันได้แบบสบายๆ นะครับ ทำงานดีเด่น ชาวเกาะเกาะเกาะเมียกินนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามีคนแบกสบายเลยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า คิดว่าอีนี่จะไม่ปากส้นจุดๆๆ นะครับ ที่ไหนได้ปากส้นจุดๆๆ เหมือนอีนั่นเลยนะครับ ถ้ามีคำบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับผมนะครับ ลูกน้องของทางหมอลำสาวโดนทัวร์ลงโดนด่ายับเลยนะครับ จริงๆ ก็มีเพจอื่นๆ ลงข่าวนี้พร้อมพี่น้อง เพราะว่าหลายๆ คนก็มองว่าแซะผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละครับ ที่บอกว่าชายแท้เขาคุยอะไรกันนะนะครับ แล้วก็ชื่นชมว่าบอสใหม่นี่มักเล่นกีฬานะครับ ลูกน้องก็ยิ่งชอบใจประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ